สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ที่รับชมเราอยู่ณตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางไลฟ์ Facebook ของ เอ็ม จี จันทบุรีค่ะ หรือว่าช่องทาง YouTube เอ็ม จี จันทบุรีนั่นเองค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนใช่ไหมคะ ถ้าไม่ได้ยินสามารถพิมพ์แจ้งได้เลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ เราได้เน้นย้ำกันไปทุกๆรอบแล้วค่ะ สำหรับงานเปิดตัวกับ New MG HS และ MG HS PHEV นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นน้องใหม่ล่าสุด สอง รุ่นที่เราเปิดตัวกันในวันนี้ค่ะ โดยวันนี้นะคะทางโชว์รูมของ เอ็ม จี จันทบุรีค่ะ ได้จัดงานด้วยกันถึง สอง วันค่ะ วันนี้และพรุ่งนี้อีก หนึ่ง วันนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถแวะเวียนมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีคุณลูกค้านะทยอยเดินทางเข้ามาค่ะ ก็ต้องขออนุญาตต้อนรับคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ ซึ่งงานในวันนี้ค่ะ แน่นอนว่าคุณลูกค้าจะได้พบกับข้อเสนอสุดพิเศษค่ะ รวมไปถึงเรามีนะคะของแถมให้คุณลูกค้าอีกมากมายเลยทีเดียว และที่สำคัญค่ะ เรามีอาหารว่างและเครื่องดื่มฟรีตลอดงานภายใต้มาตรการโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ และเมื่อที่ผ่านมาค่ะ เราก็ได้เน้นย้ำนะคะ สองรุ่นแรกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเรามาดูในส่วนของกระบะกันบ้าง หลายๆท่านนะคะ อาจจะยังไม่ทราบว่าในส่วนของ เอ็ม จี ค่ะ เรามีรถยนต์นะคะ รถกระบะด้วย ช่วงนี้ค่ะเหมาะมากๆเลยนะคะ ในช่วงของหน้าผลไม้นะคะ เทศกาลเก็บเกี่ยวผลไม้ไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนมังคุดนะคะ หรือว่าอื่นๆอีกมากมาย ใครที่บอกว่ากำลังมองหารถกระบะอยู่นะคะ สามารถแวะเข้ามาได้เลยค่ะกับ เอ็ม จี ของเราค่ะ ตอนนี้นะคะมีลูกค้า สนใจนะคะในส่วนของ เอ็ม จี Extender นั่นเองค่ะ เรียกว่าเป็นกระบะพันยักษ์นะคะที่เสริมเกราะใหม่ดีไซน์ล้ำสมัยเท่แกร่งไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอนค่ะ เรามาชมแบบใกล้ๆกันดีกว่านะคะ ในส่วนของ เอ็ม จี Extender ค่ะ เรียกว่าใหญ่มาก นะคะ ใหญ่มากๆค่ะ ด้วยมิติของตัวรถนะคะ ห้องโดยสารภายใน หรือว่าพื้นที่กระบะค่ะ ที่สามารถบรรทุกสัมภาระไซส์ยักษ์แบบว่าแบ่งเบาทุกภาระหนักของคุณลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว นะคะ ท่านใดที่ กำลังมองหาอยู่นะคะ ในส่วนของ รถยนต์กระบะนะคะ เอ็ม จี ของเราค่ะ ก็ อยากแนะนำนะคะ ในส่วนของ เอ็ม จี Extender นั่นเอง ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ บอกเลยว่ามีความกว้างขวางมากๆนะคะ แล้วตัวเบาะค่ะมาด้วยสีทูโทนนะคะ สีดำน้ำตาล ให้ความเรียบหรูดูดีนะคะ แล้วก็ พร้อมที่จะลุยในทุกสถานการณ์นั่นเองค่ะ และ Extender อีกหนึ่งรุ่นนะคะ อันนี้เป็น Double Cab ค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็จะเป็นสีทูโทนอีกเช่นเดียวกันนะคะ สีดำน้ำตาลนะคะ ให้ความเรียบหรูดูดี และนอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของกระบะค่ะ ไซส์ยักษ์มากๆนะคะ สามารถบรรทุกนะคะ จุได้มากกว่า สร้างกำไรได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ใครที่บอกว่าช่วงนี้ค่ะ เก็บเกี่ยวผลไม้ไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนมังคุดนะคะ ก็อยากจะได้รถกระบะสักคันหนึ่ง วันนี้ค่ะ แวะเข้ามาที่โชว์รูมของ เอ็ม จี จันทบุรีกันก่อนได้นะคะ เรามีในส่วนของรถยนต์กระบะอย่าง เอ็ม จี Extender ค่ะ ที่นอกจากจะใหญ่แล้วนะคะ ยังให้ความแรงด้วยนะคะ กับเครื่องยนต์ความเร็ว สองจุดศูนย์ เทอร์โบค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านั่นเอง ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ พร้อมโหมดแมนนวลและเกียร์ธรรมดา หก สปีดอีกเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่สนอกสนใจนะคะ อยากจะทดสอบสมรรถนะรถยนต์นะคะ กับ New เอ็ม จี Extender กระบะพันยักษ์ค่ะ ที่เสริมเกราะใหม่ดีไซน์ล้ำสมัยนะคะ สามารถแวะเข้ามาติดต่อกับที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เราไม่ได้มีเพียงแค่ในส่วนของรถกระบะนะคะ อย่าง เอ็ม จี Extender นะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เรียกว่ายอดขายดีมากๆนะตอนนี้นะคะ นั่นก็คือในส่วนของ New เอ็ม จี แซด เอส นั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็น Smart เอส ยู วี ค่ะ ที่อัปเกรดขึ้นมาใหม่ พร้อมที่จะพาคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ ทะยานสู่จุดหมายอย่างเหนือชั้นกับ New เอ็ม จี แซด เอส นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าค่ะ มีการผสานการทำงานอย่างลงตัวกับระบบเกียร์ ซี วี ที นั่นเองค่ะ ช่วงล่างนะคะ เขาก็จัดเต็มนะคะ ด้วยระบบความปลอดภัยค่ะ กับ Synchronized Protection System นั่นเองค่ะ มีมากถึง สิบสอง ระบบค่ะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยนะคะ มีมากถึง หก จุดอีกด้วย มั่นใจกับการ ปลอดภัยนะคะที่จะให้คุณลูกค้าค่ะได้สัมผัสนะคะกับนวัตกรรม ที่ยอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งณตอนนี้ค่ะกับ New เอ็ม จี แซด เอส นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเรา มีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เรียกว่าแสดงผลแบบ ทรี ดี มิติใหม่แห่งความปลอดภัยค่ะ ที่จะทำให้ New เอ็ม จี แซด เอส ค่ะ เหมาะทุกการขับขี่นะคะ แล้วก็ อัพทุกเส้นทางที่เหนือกว่าใครอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือห้องโดยสารด้านในนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ เปิดได้ไหม ด้านไหนเอ่ย ด้านไหน โอเค เดี๋ยวเราไปดู ห้องโดยสารตอนหลังกันบ้าง สำหรับรุ่นนี้นะคะกับ New เอ็ม จี แซด เอส ค่ะ เป็น Smart ยู วี นะคะที่ยอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งณตอนนี้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าค่ะ และมาถึงรุ่นสุดท้ายค่ะกับ All New เอ็ม จี ห้า โอ้โห สีสันแบบเจ็บมากๆนะคะ รถสีเหลืองนะคะ ประกอบกับโบสีแดงหรูหรามากนะคะ กับตัวนี้ค่ะ All New เอ็ม จี ห้า ค่ะ เราเพิ่งเปิดไปสักระยะหนึ่งแล้ว เรียกว่าเป็นรถยนต์สปอร์ตคูเป้ค่ะ ที่สะท้อนลักษณ์อันเหนือกว่าของผู้ขับขี่ค่ะ ด้วยกระจังหน้านะคะ เป็นแบบ สาม มิติค่ะ เป็นการออกแบบใหม่ที่ฉีกกรอบการดีไซน์นะคะ สวยมากๆนะคะ และตัวรถค่ะ มีความเพรียวยาวนะคะ ตามสไตล์ของรถสปอร์ตคูเป้เลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงในส่วนของล้ออัลลอยนะคะ ล้ออัลลอยเป็นดีไซน์แบบใบพัดห้าก้านค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ส่วนไฟหน้าและไฟท้ายนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ เรียกว่าจัดเต็มทุกความสปอร์ตเกินต้านแน่นอนค่ะ และภายในห้องโดยสารนะคะ มีความขนาดใหญ่มากๆ เรียกว่าจัดสรรทุกตารางนิ้วให้กว้างอย่างแตกต่างนั่นเองค่ะ พร้อมเบาะหนังสไตล์สปอร์ต นั่งสบายนะคะ แล้วก็โอบล้อมทุกสรีระได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งที่นั่งฝั่งคนขับนะคะ จะปรับด้วยไฟฟ้า หก ทิศทางนั่นเองค่ะ เรียกว่า เราได้เพลิดเพลินมากนะคะ กับหลังคาสลูปนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ แผงคอนโซลด้านหน้าค่ะ เป็นแบบ ทรี ดี Diamond Design นั่นเองค่ะ เราได้รวบรวมความบันเทิงไว้ในหน้าระบบสัมผัสค่ะ ขนาด สิบ นิ้ว มีการทำงานสัมพันธ์กับพวงมาลัยนะคะ ซึ่งหน้าจอฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี ขนาด เจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ พร้อมแสดงผลแบบดิจิตอลนะคะ เรียกว่าบรรยากาศของผู้ขับขี่นะคะ มีความสนุกสนานและความบันเทิงอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่ง All New เอ็ม จี ห้า นี้ค่ะ เราเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ขนาดกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าค่ะ ออกแบบมาเพื่อการควบคุมที่เหนือชั้นค่ะ โดยให้มีศูนย์ถ่วงที่ต่ำ ตัวรถยนต์ที่กว้าง และมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยก็สามารถปรับน้ำหนักได้ถึง สาม ระดับเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ในการออกแบบคอนโซลกลางค่ะ เราออกแบบมาเพื่อให้อยู่ในองศาที่เหมาะสมนะคะ กับตำแหน่งของคนขับมากที่สุด เพื่อที่จะเพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ที่เร้าใจสไตล์สปอร์ตนั่นเอง ซึ่งความสปอร์ตของ All New เอ็ม จี ห้า นี้นะคะ เรามาด้วยระบบ Synchronized Protection System ค่ะ เรียกว่าเป็นมาตรฐานญี่ปุ่นนะคะ มีการผสานการทำงานเป็นหนึ่งเดียวมากถึง สิบสาม ระบบนะคะ พร้อมดิสเบรก สี่ ล้อค่ะ และช่วงล่างแบบ Euro Tunnel นะคะ Suspension นั่นเองค่ะ สบายใจไร้กังวลกับถุงลมนิรภัยมากถึง หก ตำแหน่งค่ะ รวมไปถึงการเพิ่มการเฝ้าระวังทุกองศาด้วยกล้องรอบคันแบบ ทรี ดี ความสปอร์ตที่มาพร้อมที่สุดของความปลอดภัยนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะในส่วนของ All New เอ็ม จี ห้า ค่ะ มีการยกระดับการขับขี่นะคะ เปลี่ยนทุกไลฟ์สไตล์ให้เชื่อมต่อกันได้ ด้วยระบบปฏิบัติการอัจฉริยะกับ iSmart นั่นเองค่ะ ที่สามารถเลือกสั่งการรถยนต์นะคะ ได้ถึง สาม ช่องทางนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านแอปพลิเคชัน บนมือถือ หรือว่าจอ แอล อี ดี ระบบสัมผัสค่ะ สามารถสั่งการได้ด้วยภาษาไทยนั่นเองค่ะ ท่านใดที่สนอกสนใจนะคะ แวะเข้ามาชมกับเราก่อนได้ สำหรับ All New เอ็ม จี ห้า นี้ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านใดที่บอกว่าอยากจะชมนะคะ ในส่วนของ All New เอ็ม จี ห้า ที่เราได้เปิดตัวไปสักระยะหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แวะเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้กับงานเปิดตัวนะคะ น้องใหม่ล่าสุด สอง รุ่นค่ะ กับ เอ็ม จี HS และ เอ็ม จี HS PHEV นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีอีกรุ่นอื่นๆอีกหลายรุ่นนะคะ ที่จะให้คุณลูกค้าเนี่ยได้ชมและสัมผัสในส่วนของนวัตกรรมนะคะ ที่ทาง เอ็ม จี ค่ะ ได้พัฒนาขึ้นนะคะ เพื่อที่จะยกระดับมาตรฐานรถยนต์ในประเทศนั่นเองนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตพักสักครู่เดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกันอีกครั้งค่ะ กับงานเปิดตัว New เอ็ม จี HS และ เอ็ม จี HS PHEV ที่โชว์รูม เอ็ม จี จันทบุรีค่ะ